แล้วหาย
การดูสคริปต์ไหมครับ ดูแล้วครับ ครับผม ไป
อะไรนะ ไหนไหน
ครับผมได้
ชื่อนะคะ
คือบอลนะครับ
ทางนี้ทางนี้เยอะๆทางนี้บ่อย
เห็นไหม
บอลด้วย
พี่บอล
ก่อนมาเต็ม มาเต็ม เต็มมากพี่ก่อน
ไม่เต็มก็มันไม่เต็มมันอาจจะเต็มหน่อย ปกติเขาไม่เต็ม
มานั่งข้างหน้าไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะพี่ขอบังนิดหรือจะบังนิด
ก่อนนะคะกล้องนี้นะ หนึ่งสองสาม โอเค
ข้างนี้นะคะ
ปกติบ้านเราจะเงียบมากรายการเรา แฟนคลับเยอะ
เยอะมากเนาะ
ใช่ใช่เยอะ
อายุเหรอ
เห็นไหมเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เห็นฤทธิ์หรือยัง
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
โอ้
เชื่อยัง
พี่นุ๊กยิงนะเราไม่มีประสบการณ์พอที่ยิงศิลปิน
ไม่หรอกเราเราเรารักศิลปินเราทะนุถนอมมากเราเราไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไร
เดี๋ยวนี้ให้คำให้การถามถามคำถาม
เออนะ
เอาไหมเอาปะ
เอาว่าเอาว่า
เดี๋ยวดูเวลาก่อน
ดูเวลาก่อน
เดี๋ยวดูเวลาเนาะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ถามกันสดๆเลยนะ
เดี๋ยวให้ถามสดๆเลยค่ะ
ข้อนึงก็ได้อยู่แล้ว
เอาพูดถึงเพลงก่อนละกันเดี๋ยวช่วงสอง
ช่วงสอง
เออช่วงสองให้ถาม
ได้
งั้นตอนแรกไม่ต้องพูดพูดเยอะนะพูดแป๊บเดียวพอนะ
ขายของอุ้ยขายของเนี่ยเวลาเต็มเลย
ขายของ
เออพูดเดี๋ยวจะขายของ
ขายตามแผงปลา
แม่พ่อจ๋า
ได้ที่เลยนะ
จุ๋ยจุ๋ย
ลูกค้าที่ต้องการเก็บภาพ รูปเล่มครับแน่นอนว่าจะหลุดพ้นจากการอัดภาพแบบเดิมๆครับมาก้าวพ้นสู่มิติใหม่ของสไตล์ photobook นั่นเอง และที่พิเศษสุดเลยครับสำหรับ
หน้าเหมือน
จุ๋ยจุ๋ยกับซันนี่ เดี๋ยว
ควรจะดีใจหรือเสียใจ
สายตายาวหรือเปล่า เออเออ
เดี๋ยวถ้าเข้าคิวอะไรเงี้ยตบมือได้นะกรีดการได้
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
บอกวอลลุ่มนิดนึง
บอก
เออระดับไหน เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ บอกวอลลุ่มนิดนึง
พูดเยอะๆเลยนะ
มีป้ายไฟพูดอะไรก็
รวมมูลค่ามากกว่า
ขอให้โชว์มาข้างหลัง
โชว์มาข้างหลังเลยแค่เพื่อนๆครับซื้อสินค้า
โชว์เข้ากล้อง
นะครับครบ สามพัน บาทนะครับจะได้รับไปเลยคูปองหนึ่งใบนะครับเพื่อได้ลุ้นรับรางวัลดังกล่าวนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิตอลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุด
ตอนนี้ยังไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องก็ได้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีค่ะ
ที่มีไฟไหมครับไปช่วง
บอสบอส
ฮะ
ทำไมเธอไม่เข้าไปใกล้วันนี้ล่ะ
งั้นซูมได้ปะอ่ะซูมเป็นแล้วเหรอ
แล้วชัดล่ะ
ฉัน
ไม่มีโฟร์ จี เอส บ้าง
เปิดที่บอลนะ
ขอยืมตังค์ไปตังค์
สามสามหนึ่งศูนย์อยู่เลย
ไม่มีตังค์แล้ว
แพงนะ
ส่งตังค์มาตังค์หมดละ
สุดยอดชัตเตอร์
สุดยอดชัตเตอร์
สุดยอด
ฮะอะไร
มันซูมไม่เหมือนกัน
เพิ่งไปถ่ายมาบอลโชว์เลย
กล้องชัดไหมพี่
โอเคนะ จริง ๆ มัน iPhone สี่มันก็ชัดอยู่แล้วอะ
อืม
ร้องไห้นะ
ไม่ใช่ ไม่ชัดหรอหมายถึงกล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหน้าเอ้ยกล้องหลังกล้องหลัง
เดี๋ยวลองมาถ่ายดูได้แปดล้าน
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
เงียบนิดนึงนะครับผมอะกลับมาอยู่นะครับในรายการ Coke Music at Pop นะครับและศิลปินที่อยู่กับเราในช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ธรรมดาจริงครับ เพราะว่าเขาเป็นศิลปินคุณภาพจากเวที The Star หก นะครับ Ladies and gentlemen ขอต้อนรับกัน The Star เล่นทำสตูแตกกันเลยทีเดียว
ไม่ไม่คือเมื่อกี้เปิดมาแล้วเป็นหน้าบอลแล้วเสียงกรี๊ดบอลมีแฟนคลับ
ครับ
จะแบบตกใจมาก
เออ
จริงๆแล้วเป็นแฟนคลับกันเดอะสตาร์
ครับผม
นะจ๊ะโอเคมาเยี่ยมเยียนรายการเราเนาะ
ครับ
ถามว่าช่วงนี้แบบอยากจะมาถามว่าแบบกันเดอะสตาร์งานยุ่งมากๆเลยมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
อืม
มีครับแต่ว่าก็เอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยให้ผมพักผ่อนเลย เราเล่นเราเล่นก็เอ่อเวลาที่เรากลับกลับบ้านอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนคลับที่ไปรออะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้เรากลับบ้านช้า